เกือบได้ซื้อ robot ใหม่ครับท่านผู้ชมเนี่ยช่างตัวเนี้ย ช่างมาซ่อมให้ก็ไม่หายนะ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่ามันอาการมันที่มันเป็นอะไรนะครับ เผื่อเป็นความรู้ใหม่เผื่อบางคนแบบมีแล้ว อยากจะมีลองศึกษาดูนะครับ นี่นะ โอ้ช่างมาหมด ก็ไม่เป็นไรอะที่ช่างมาคือเขาเรียกว่า service กันแล้วกันแต่ว่ามาแก้ให้ไม่จบ คราวนี้ผมเจอปัญหาแล้วครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ โอ้เชื่อมเนียนกริบเหมือนเดิม เนียนกริบเหมือนเดิมนะครับคือไอตัวนี้นะท่านผู้ชม เนี่ย หัวตัวนี้ครับมันหลุดออกมาแล้วก็เนี่ยมันหมุนได้ครับ น็อตเนี่ยแทบจะหลุดเลยนะตัวเนี้ย เนี่ยอย่างอื่นปกติหมดเพราะว่ามันดูแล้วมันเหมือนมันไม่ได้เสียนะครับ <laughs> ช่างก็ไม่รู้นะแกก็ไม่ได้เช็คดูพี่แกไม่ได้เช็คดูแล้วว่าหัวตรงนี้มันหลุด ผมมาจับดูเฮ้อเหรอเว้ย คราวนี้น่าจะจบแล้วคราวนี้งานก็น่าจะอัดได้เต็มที่แล้ว ซื้อใหม่ก็มันก็ไม่ใช่ถูกๆครับท่านผู้ชม 300,000 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ แพงเอาเรื่องนะครับแต่ว่าถ้าขาดตัวนี้ไปก็ไม่ได้เหมือนกัน ถ้าขาดโรบอทไปก็งานก็แทบไม่เดินเลยนะครับ คนเดินแทน <laughs> ตอนนี้เขาจะเชื่อมตั้งแต่2 โมงครับยัน3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มอะ คือผมจะลากยาวเลยนะเนี่ย เชื่อมตัวนี้เชื่อมตัวนี้แล้วก็มาเชื่อมวงครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงครับ ประมาณ40 นาที ลากครั้งหนึ่งนะ ลวด ตัวเชื่อมเพิ่งเปลี่ยนไป อันนี้ อยู่ได้ประมาณ3 อาทิตย์ครับถัง250 โลครับ เกือบไปแล้ว เนียนครับเนียนมาก ตอนนี้ก็จะอัดงานเต็มที่แล้ว งานรอพายเราเยอะมากเมื่อกี้นี้สะดุดไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง คือผมหาสาเหตุไม่ได้ครับ ที่มันเป็นอาการมันเป็นแบบหนักๆอ่ะ ให้ ช่างมาดูก็เขาก็บอกว่าปกติดีแต่ เมื่อเช้าเอะใจลองจับหัวดูครับ เรียบร้อยเลยหลุดหัวหลุด เดี๋ยวรอพายเดี๋ยวโซนอีสานก็วันพฤหัสในของถึงนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งไปส่งเองนะครับ ตั้งแต่ เพชรบูรณ์ครับโคราชชัยภูมิขอนแก่นครับ เราจะไล่ส่งให้หมดเลยเพราะว่าเดี๋ยว น้ำแห้งก่อนเพราะว่าปีนี้น้ำดีครับเขาไม่ได้หว่านแห้งกันแล้วคราวนี้โซนอีสานคือขายเยอะครับรอพาย ขายเยอะมากครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้หว่านแห้งกันนะครับ เดี๋ยวเร่งให้เด้อ <laughs> กำลังตัดเครื่องตัดไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนครับ ลากยาวไปโอเคเดี๋ยวผมทำงานก่อนนะครับสวัสดีครับ